สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะมาสอนทำเครปเย็นสูตรประจำของที่บ้านนะคะ อันดับแรกนะคะชั่งแป้งเค้กก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ นมสดรสจืดนะคะ น้ำมันพืชค่ะ กลิ่นวานิลาบัตเตอร์ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ใช้เบอร์1นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นกรองส่วนผสมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งเครปนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้อย่างน้อย10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ ลักษณะของแป้งค่ะจะไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวนะคะ ดูนะคะ อันนี้ในหม้อนี้ค่ะทำ2สูตรนะคะ 2สูตรจากสูตรที่ให้ไว้ค่ะ ทอดเครปอะค่ะ ทอดไฟกลางนะคะ สังเกตง่ายๆค่ะ เครปสุกแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นฟองอากาศแบบนี้นะคะ แผ่นแป้งเครปที่ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมห่อเครปเย็นกันแล้วนะคะ วันนี้พี่ส้มอะค่ะ จะทำให้ดูประมาณ 5 รสนะคะ รสคิทแคทก็ใช้คิทแคทเลยค่ะ 1 อัน โอริโอค่ะ ก็ใช้โอริโอเลย ธรรมดาเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก ค่ะ ฝอยทองค่ะ เนี่ยค่ะ ฝอยทองก็คือซื้อฝอยทองที่เขาขายปกตินะคะ นำมายีนิดนึงนะคะ ตรงนี้ รสกล้วยนะคะ ใช้กล้วยหอม กล้วยหอมไม่เอาที่งอมนะคะ เอาที่สุกกำลังดีนะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ วิปปิ้งครีม มีคลิปอยู่แล้วนะคะ ข้างล่างเลยนะคะ ที่สอนให้ตีค่ะ ซันวิป นะคะ เตรียมไว้เลย ค่ะ มาเริ่มห่อกันเลยนะคะ วางแป้งเครปลงไปเลยนะคะ จากนั้น วิปปิ้งครีมค่ะ พี่ส้มจะใส่ถุงบีบนะคะ ใช้หัวบีบตามชอบนะคะ ในรูปจะเป็นเบอร์ 1M นะคะ แต่จริงๆใช้เบอร์อะไรก็ได้ ถ้าไม่มีถุงหัวบีบอะค่ะ ก็คือใส่ถุงแล้วก็ตัดถุงธรรมดาได้เลยนะคะ มันจะง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ โอเค พอประมาณก่อนนะคะ รสนี้รสช็อกโกแลตนะคะ โรยช็อกโกแลตชิพลงไปเลยนะคะ ประมาณ1ช้อน ค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ซอสช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ห่อเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พับ กดเข้านิดนึงนะคะ แต่งเขาหน่อยนะคะ ด้านข้าง เขาจะได้ดูหนานะคะ จากนั้น ครอบกล่องเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อเครปเย็นนะคะ รสโอริโอ้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แผ่นแป้งเครปนะคะ 1 แผ่นนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะบีบค่ะ วิปปิ้งครีมเป็นทรงเดิมนะคะ สี่เหลี่ยมๆนะคะ นิดนึง ไม่ต้องใหญ่มาก ค่ะ โอริโอ้นะคะ ใช้ 1 ชิ้นนะคะ 1 ชิ้น หัก เป็นชิ้นไม่ใหญ่และไม่เล็กมากนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ราดซอสช็อกโกแลตลงไปเลย เสร็จแล้วก็ห่อเลยค่ะ จัดทรงเขาหน่อยนะคะ ค่ะ ครอบกล่องเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วปิดฝานะคะ อันนี้รสฝอยทองนะคะ ต่อไปเป็นคิทแคทนะคะ คิทแคทนะคะ ใช้1ขานะคะ ราดซอสช็อกโกแลตเลยค่ะ ห่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นรสกล้วยนะคะ รสกล้วยครีมไม่ต้องหนามากนะคะ บางๆหน่อย กล้วยหอมค่ะ 1 ลูกนะคะ เราเอามาหั่นท่อนนะคะ วางลงไปเลยค่ะ จากนั้นห่อนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะรสกล้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเครปเย็นวานิลาทั้ง 5 รสที่พี่ส้มทำให้ดู อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชมในเมนูถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปปั่นออเดอร์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ